สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามีรถเข้าใหม่1คันมานำเสนอนะเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะสไตล์ PPV นะและเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะเป็นแบบ off road นะคือเป็นรถยนต์ที่ได้รับขนานนามว่าเป็นรถที่ขับเคลื่อน4ล้อดีมากๆเพราะโหมดการขับเคลื่อนของเขามีเยอะนะและที่สำคัญคันนี้เนี่ยพิเศษกว่าคันไหนๆเพราะว่าเจ้าของเดิมนะได้มีการอัปเกรดช่วงล่างนะผมคือได้รับการอัปเกรดมาทั้งโช้คทั้งสปริงทั้งเบรกทั้งดิสเบรกจานเบรกอะไรพวกนี้นะ อัปเกรดมานะผมมูลค่ารวมๆเนี่ยครึ่งแสนเลยนะผมเดี๋ยวคันนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรมันจะดีแค่ไหนมันจะคุ้มราคาหรือเปล่านะฮะติดตามรับชมมาในคลิปได้เลยครับ เรามาฟังข้อมูลรายละเอียดกันก่อนนะฮะ คันนี้ Ford Everest 3.2 รุ่น Titanium Plus ขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ รุ่นท็อปสุดเลยนะ มีระบบขับเคลื่อน มีหลังคาสลูปเป็นหลังคาแก้วนะที่เป็นเต็มบานเลยนะ ผมดูสวยมากๆ ดูหรูหรามากๆนะครับผม คันนี้ปี 2015 จดทะเบียน 2016 เลขไมล์ที่ใช้งานไป 79,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม และประวัติการเข้าศูนย์บอกเลยว่าเข้าศูนย์ทุกระยะทาง เข้าศูนย์ตลอด เปลี่ยนอะไหล่แท้ตลอดนะผมเจ้าของเดิมดูแลรถคันนี้ดีมากๆนะฮะอุปกรณ์ติดรถมามีกุญแจให้2ดอกมี Book Service นะครับผมก็คือเกือบครบขาดแค่คู่มือการใช้อย่างเดียวนะครับผมในส่วนของราคาคันนี้ราคาของเขาอยู่ที่ 859,000 บาทนะผมเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่าคุณจะได้ในส่วนของชุดแต่งช่วงล่างนะผมคุณได้ชุดแต่งช่วงล่างด้วยเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะผมเดี๋ยวค่อยตามไปดูกันทีนี้เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับผมในส่วนของด้านหน้าคันนี้เนี่ยเดิมๆไม่ได้มีการตกแต่งอะไรไม่ได้มีการเพิ่มเติมอะไรนะครับผมไฟหน้าเป็นไฟหน้าโครม projector lens นะครับผมกระจังด้านหน้าเป็นกระจังโครเมียมนะฮะไม่ใช่เป็นกระจังสีดำเงาหรือว่าสีดำด้านทรงมาสแตงอะไรพวกนี้นะผมด้านล่างกันชนนะครับมี parking sensor รอบเลยนะครับผมด้านหน้าด้านหลังมีเซ็นเซอร์รอบเลยเพราะว่าเขามีในส่วนของระบบถอยจอดอัตโนมัตินะในรุ่นท็อปสุดนะเขามีระบบถอยจอดอัตโนมัติให้นะผมคุณสามารถที่จะใช้งานได้แล้วก็ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์รอบคันของเขานี่แหละนะผมแล้วก็มีการตกแต่งทำให้มันดูแบบ ออฟโรดหน่อยก็จะเป็นการตัดสีเทาเข้ามานะผมไม่ใช่สีดำทั้งหมดนะก็จะเป็นสีดำตัดสีเทาแบบนี้นะถ้าเป็นรถสีขาวมันจะดูโดดเด่นกว่านี้แต่ทีเนี้ยคันนี้มันเป็นสีดำมันก็เลยดูกลมกลืนไปนิดหนึ่งนะครับผมแต่เอาจริงๆนะตรงเนี้ยมันเป็นสีเทาเงานะผมเหมือน Ford Ranger Wildtrak ประมาณนั้นนะครับผมมีไฟตัดหมอกให้เป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะผมด้านหน้าโดยรวมเนี่ยสภาพสวยมีแค่สะเก็ดหินที่ฝากระโปรงเล็กน้อยเท่านั้นนะผมที่กันชนนี่ถือว่าสภาพสวยไม่มีรอยเบียดรอยเฉี่ยวเลยนะครับผมนี่คือในส่วนของด้านหน้าของเขานะฮะดูมันไม่ค่อยมีอะไรแต่งใช่ไหมทีนี้เราตามไปดูด้านข้างกันนะฮะ ถัดมาด้านข้างของคันนี้เนี่ยมันก็เดิมๆแหละไม่มีอะไรนะผมแต่ของเด็ดมันอยู่ที่ช่วงล่างของเขานะฮะช่วงล่างคันนี้มีการอัปเกรดมานะผมในส่วนของโช้คนะฮะเป็นโช้คของ Profender นะฮะเป็นแบบ monotube ปรับได้ 8 ระดับมี sub tank นะฮะอันนี้คือเจ้าของเดิมเขาแต่งมานะคือทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะผมช่วงล่างคันนี้เนี่ยจะยึดเกาะถนนได้ดีนะผมซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีแล้วก็สามารถที่จะปรับได้ความหนืดความสบายอะไรพวกนี้คือสามารถปรับได้เลยนะผมถ้าท่านใดไม่ชอบที่เจ้าของเดิมเขาเซตเอาไว้เขาปรับไว้อยู่ที่ระดับ3นะก็ปรับได้ทำให้มันหนืดขึ้นก็ได้ปรับเป็นระดับ4ระดับ5แล้วแต่ชอบนะฮะแล้วแต่ชอบเลยนะผมเพราะว่ามันปรับได้ตั้ง8ระดับเลยนะฮะในส่วนของจานเบรกอันนี้ก็เปลี่ยนมาเหมือนกันนะฮะเป็นจานเบรก High Carbon นะผมเป็นของยี่ห้อ TRW รุ่น XPS นะฮะทั้ง4ล้อเลยนะผมเปลี่ยนจานเบรกมาในส่วนของผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกของ Nexzter นะฮะรุ่น Pro Spec นะผมคือบอกเลยว่าเบรกอยู่แน่นอนไม่ต้องห่วงคันนี้ช่วงล่างดีมากๆอยากให้มาลองนะอยากให้มาลองสัมผัสดูนะผมมันจะแตกต่างจากของเดิมนะจะแตกต่างจากของเดิมของเดิมอาจจะมีอาการแบบยุบยับเล็กๆน้อยๆนะผมแต่ก็ดีในกลุ่ม PPV แล้วนะคันนี้ดียิ่งกว่านะครับผมบอกเลยว่าคุ้มๆเลยชุดเนี้ย ทั้งเซ็ตนะก็มูลค่ารวมๆก็ครึ่งแสนนะครึ่งแสนเลยนะรวมค่าลงค่าแรงช่างด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าคุ้มไปเลยนะครับผมอ่ะทีนี้ถัดขึ้นมาด้านบนนะครับผมกระจกมองข้างนะดูเผินๆมันก็เดิมๆแหละนะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนกรอบไฟเลี้ยวนะปกติมันจะเป็นแบบใสใช่ไหมอันนี้เป็นแบบรมดำเป็นสีดำดูดุมากๆนะผมตกแต่งด้วยโครเมียมเงาๆแบบนี้เป็นแบบพับเก็บไฟฟ้านะผมมือจับประตูก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไม่มีระบบ keyless นะฮะคันนี้มันเป็นปี 2015 ไง นะในปี 2015 เนี่ยในส่วนของ Adaptive Cruise Control ก็ยังไม่มีผมก็ลืมบอกนะฮะแล้วก็ระบบ Keyless ก็ไม่มีนะผมการสตาร์ทรถยังใช้กุญแจเสียบสตาร์ทอยู่นะผมยังโบราณอยู่ในส่วนของเกียร์ก็ยังเป็นเกียร์6 สปีดไม่ใช่เกียร์10 สปีดนะครับผมสำหรับปีโมเดล 2015 ตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกขับอะไรนู่นนี่นั่นมันก็ขับได้ดีนะครับผมทีนี้สีสันด้านข้างนะครับผมสวยมากๆนะริ้วรอยไม่มีเลยนะริ้วรอยไม่มีมีแค่รอยขนแมวเท่านั้นเดี๋ยวก็ขัดลบริ้วรอยลงน้ำยาอะไรมันก็จะเงากว่านี้นะผมด้านบนก็มีราวหลังคานะผมแข็งแรงทนทานก็ไปติดแหลกหลังคาเพิ่มก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบนะผมโดยรวมเนี่ย ด้านข้างและด้านหน้าเนี่ยสวยมากๆนะผมบันไดด้านข้างก็สภาพดีๆไม่มีบิดเบี้ยวนะผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะผมตามด้านหลังครับ ด้านท้ายของเจ้ารถยนต์คันนี้นะครับผมก็ได้มีการเปลี่ยนไฟท้ายนะฮะเป็นไฟท้ายแบบ LED สวยงามมากครับผมเป็นแบบโคมสีดำด้วยนะแล้วก็เส้นสายของไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบเส้นๆเหมือนรถยนต์สมัยใหม่นะผมดูเท่ดีอันนี้ดูเท่ดีนะผมเจ้าของใหม่ก็ได้ไปเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะผมคิ้วตรงฝากระโปรงเนี่ยจากที่เป็นโครเมียมนะฮะก็เปลี่ยนเป็นสีดำเงาแบบนี้นะผมคือถ้าท่านใดที่อยากจะได้แบบให้มันมีไฟคำว่า Everest ตอนกลางคืนด้วยก็ไปเปลี่ยนได้นะแต่ว่าอันเนี้ยเปลี่ยนแค่กรอบเป็นสีดำเงาเท่านั้นนะผมมันก็ดูแบบดุดันขึ้นนะมันดูดุดันขึ้นนะผมถ้าเป็นโครเมียมมันก็จะดูแบบเดิมๆเกินไปนะครับผม ด้านบนมีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่3นะฮะที่กันชนด้านล่างมี parking sensor อย่างที่บอกไปเพราะว่าเขามีในส่วนของระบบถอยเข้าซองอัตโนมัตินะฮะหรือว่า parking pilot นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็มีมาให้นะครับแล้วก็มีการตกแต่ง ให้มันเป็นแบบสีเทานะฮะเป็นสีเทาแบบเงานะผมเข้ากับชุดกันชนด้านหน้านะมันก็จะดูสวยขึ้นนะผมแล้วก็ไฟตัดหมอกอันนี้ก็เปลี่ยนมานะผมเปลี่ยนมานะผมดูแบบเข้าชุดกับตัวไฟท้ายนะมันก็ดูสวยดีนะผมแล้วก็มีโลโก้คำว่า 4 wheel drive นะฮะคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะที่เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ดีมากๆนะ ใครได้ไปเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้โชคดีมากเลยนะโชคดีมากแล้วก็ผมได้ไปลองขับมาช่วงล่างเขาดีมากๆอยากให้มาลองนะครับอยากให้มาลองทีนี้เรามาดูพื้นที่การจุของดีกว่านะครับผมฝาท้ายของเขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะเป็นแบบนี้ เป็นไงมีกล้องมองหลังด้วยมีกล้องมองหลัง1ตัวนะคันนี้ยังไม่มีกล้องรอบคันนะมีแค่กล้องมองหลังอย่างเดียวนะผมที่ด้านท้ายนี่นะครับผมมีตาข่ายตรงรุ่นเลยนะตาข่ายของแท้ของ Ford เลยนะครับผมนี่มีโลโก้ Ford ด้วยริบบิ้นตรงนี้นะผมคุณได้ไปเลยนะอันนี้ของแท้เบิกห้างประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับผมนี่ตาข่ายตรงนี้นะพื้นที่การวางของเนี่ยถ้าคุณนั่งทุกตำแหน่งเลยมันก็จะมีไม่เยอะนะมันก็จะมีประมาณแค่แบบ 2 คืบนะประมาณ2 คืบเท่านั้นเองนะผมแต่ถ้าคุณจะวางของคุณก็สามารถพับเบาะได้แบบง่ายๆนะฮะมันเป็นเบาะพับแบบไฟฟ้านะฮะกดปุ่มด้านข้างตรงนี้นะผมก็จะเป็นการพับแบบไฟฟ้าแบบนี้โดยที่ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยเป็นไงสะดวกสบายมากๆเลยนะแล้วก็วางของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะผมเนี่ยยาวประมาณเมตรกว่าประมาณเมตรกว่านะผมก็วางของวางกระเป๋าเดินทางวางแบบ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการวางอะนะวางเต็นท์วางแคมป์อะไรพวกนี้นะวางได้นะครับผมอุปกรณ์ตั้งแคมป์ต่างๆจุได้สบายหายห่วงนะครับผมประมาณนี้สำหรับพื้นที่การวางของแล้วก็สภาพโดยรวมภายนอกและออปชั่นคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าว่าเป็นอย่างไรมีอะไรอัปเกรดมาบ้างตามเลยครับ ถัดมาที่ภายในของคันนี้นะผมภายในเนี่ยการตกแต่งจะเป็นสีเบจแบบนี้นะผมท่านใดที่หา Everest ภายในสีเบจอยู่คันนี้บอกเลยว่า สมควรที่จะครอบครองเป็นอย่างยิ่งนะฮะคือได้การอัปเกรดช่วงล่างมานี่ก็คุ้มแล้วนะผมแล้วก็สภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยมากๆพร้อมใช้มากๆนะผมเปิดประตูเข้ามาสิ่งแรกที่คุณจะเห็นก็คือบันไดด้านข้างนะกาบบันไดซับด้านในเนี่ยไอ้ตรงกาบบันไดจะเป็นคำว่า Everest แบบเรืองแสงนะฮะมีไฟด้วยสวยงามมากๆเวลาเปิดประตูเจอไฟต้อนรับแบบนี้มันดูแบบน่าขึ้นมาขับจริงๆนะฮะแล้วก็ตัวเบาะนะผมตัวเบาะเนี่ยคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้านะผมสภาพของเบาะคนขับอาจจะต้องมีการซ่อมแซมในส่วนของชิ้นหนัง นะฮะนิดหน่อยนะผมเพราะว่ามันมีรอยถลอกเล็กน้อยนะผมผ่านการใช้งานมา 79,000 กิโลนะมันก็ต้องมีรอยถลอกกันบ้างนะผมเวลาขึ้นรถลงรถเนี่ยรถมันค่อนข้างสูงใช่ไหมมันอาจจะต้องใช้ตูดในการถัดขึ้นถัดลงนะผมมันก็เลยถลอกเป็นรอยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมบำรุงให้นะผมในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะผมเป็นคอนโซลบุหนังตัดเย็บด้วยด้ายเดินตะเข็บได้อย่างสวยงามมากๆนะผมเป็นแบบบุนุ่มเลยนะ ส่วนของแผงประตูเนี่ยด้านบนเป็นพลาสติกนะผมมีแค่ตรงที่วางแขนเท่านั้นที่เป็นบุนุ่มมานะผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมน้ำหนักเบามากขับในเมืองเนี่ยจะคล่องตัวนะสำหรับ Ford Everest แต่ถ้าขับเดินทางไกลๆใช้ความเร็วอย่างเงี้ยพวงมาลัยจะหนักขึ้นแต่ก็ยังเบาอยู่ดีนะผมอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะผมถ้าถามเรื่องความคล่องตัวนะ Everest เนี่ยจะมีความคล่องตัวมากเวลาเราถอยหลังเข้าซองในลานจอดรถนะฮะ มันไม่ต้องออกแรงเยอะพวงมาลัยมันค่อนข้างเบานะผมแต่ถ้าเวลาเราขับเดินทางไกลใช้ความเร็วอย่างเงี้ยพวงมาลัยมันจะหนักขึ้นแต่มันก็หนักขึ้นไม่มากนะผมอันนี้ก็แล้วแต่ชอบของแต่ละท่านละกันนะผมส่วนตัวผมก็มองว่าโอ้ยมันโอเคแล้วสำหรับสายครอบครัวนะไม่จำเป็นต้องแบบหนักอึ้งอะไรพวกนั้นเนาะก็ขับแบบเรื่อยๆชิลๆสบายๆนะครับผมออปชันที่พวงมาลัยก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะผมเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์อันนี้ปกติอยู่แล้วเป็นมาตรฐานด้านขวาเป็นระบบควบคุมความเร็วนะฮะตั้ง limit ความเร็วได้แต่ไม่มีในส่วนของระบบช่วยเบรกนะฮะไม่มีในส่วนของระบบ แปรผันตามรถยนต์คันด้านหน้าไม่มีในส่วนของตัวจับเลนนะผมเพราะว่าในรุ่นนี้โมเดลนี้ยังไม่มีนะผมตัว kick sensor ฝากระโปรงด้านท้ายก็ยังไม่มีนะฮะยังเป็นกุญแจแบบเสียบสตาร์ทอยู่นะผมและทำไมรุ่นนี้ ถึงไม่มีก็เพราะว่ามันออกมาช่วงแรกๆมันเลยยังไม่ได้ใส่ออปชันพวกนี้มานะผมจะเป็นการใส่ขึ้นมาในช่วงปีประมาณสัก 2017-18 นะถ้าจำไม่ผิดนะประมาณช่วงนั้นแหละ 2017-18 เนี่ยจะใส่ออปชันในส่วนของ Adaptive Cruise Control ฝาท้ายไฟฟ้าปุ่มสตาร์ทเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนวิทยุเป็นระบบ Sync 3นะผมแต่คันนี้พิเศษกว่านะคันนี้พิเศษกว่าเนื่องจากในปี 2015 เนี่ยถ้าเป็นรถปกติจะเป็นระบบ Sync 2 มันไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แล้วก็ไม่มีแผนที่นำทางด้วยแต่ในคันนี้เจ้าของเดิมไปอัปเกรดมาแล้วนะเครื่องเล่นของเขาเป็นระบบ Sync 3 เป็นระบบ Sync 3 เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เชื่อมต่อ Android Auto ได้และที่สำคัญมีระบบนำทางในตัวด้วยนะผมตรงนี้ลูกค้าท่านใหม่ที่จะได้ครอบครองรถคันนี้ไปบอกเลยว่าไม่อายรุ่นใหม่เลยนะผมคุณจะได้เทคโนโลยีของรุ่นใหม่ๆมาอยู่ในคันนี้นะผมในส่วนของเครื่องเล่นของเขานะเวลาปรับแอร์ก็ปรับได้จากที่หน้าจอนะผมก็คือกดที่ Climate นะฮะมันก็จะเป็นในส่วนของการควบคุมเครื่องปรับอากาศปรับอุณหภูมิปรับแรงลมนะฮะแล้วก็เป็นแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้วยนะผมแต่ถ้าท่านใดไม่ถนัดในส่วนของหน้าจอนะฮะเราดูสื่อ Entertainment อยู่ใช่ไหมก็ปรับด้านล่างได้จะมีในส่วนของ shortcut นะฮะเพิ่มอุณหภูมิเพิ่มแรงลมอะไรเนี้ยจะอยู่ทางด้านล่างนะผมตรงช่องใส่แผ่นของเขานะลงมา ก็จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับวิทยุนะผมวิทยุก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นนู่นนี่นั่นใส่แผ่นเอาแผ่นออกแล้วพวกนี้นะก็อยู่ในโซนเดียวกันตรงนี้นะผมอาจจะต้องทำความคุ้นชินนิดหนึ่งนะผมถ้าไปขับแบบ Fortuner มาอย่างเงี้ยมันจะแยกปุ่มชัดเจนใช่ไหมไปขับ Mitsubishi Pajero Sport มาอย่างเงี้ยมันก็จะแยกปุ่มกันชัดเจนแต่สำหรับ Everest เนี่ยมันจะรวมมันอยู่กระจุกเดียวตรงนี้นะผมอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะผมลงมาอีกก็จะเป็นการเชื่อมต่อนะมีปลั๊ก outlet ให้2ตำแหน่งมี USB ให้2ตำแหน่งสำหรับด้านหน้าตรงนี้นะฮะแล้วก็มีโหมดการขับขี่นะผมสำหรับสาย off road นะโหมดการขับขี่ของเขามีอะไรบ้างสำหรับช่วงล่างแบบขับเคลื่อน4ล้อก็คือมีโหมดขับเคลื่อน2ล้อปกติทั่วไปอันนี้ไม่มีอะไร ถนนที่เป็นกรวดทรายถนนเป็นทรายนะผมเขาจะมีรูปบอกเลยนะถนนเป็นทรายถนนหิมะลื่นถลายถนนลาดเอียงแบบ ซ้ายขวาไม่สม่ำเสมอกันอย่างเงี้ยคุณสามารถที่จะปรับระบบขับเคลื่อน4ล้อตามสภาพพื้นผิวถนนณตอนนั้นได้นะผมแล้วก็มีในส่วนของระบบการลื่นถลาย parking sensor ถอยเข้าซองอัตโนมัติ diff lock ไฟฟ้าแล้วก็ขับ4 low นะฮะก็สามารถที่จะกดได้เนี่ยเข้าใจง่ายๆของ Everest เนี่ยเขาทำเป็นรูปไอคอนนะฮะเข้าใจง่ายๆในส่วนของเกียร์ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะฮะมี sport mode สามารถ change บวกลบได้นะผมแต่ว่าต้อง change ที่ คันเกียร์นะยังไม่ใช่เกียร์ 10 speed นะผมยังไม่มีปุ่มด้านข้างของหัวเกียร์นะฮะยังต้องใช้คันโยกในส่วนของการ change เกียร์เปลี่ยนเกียร์อยู่นะผมนี่ก็จะเป็นเกียร์แบบรุ่นเก่าหน่อยนะผมแต่การดูแลรักษาก็ง่ายกว่านะครับผมเบรกมือยังเป็นแบบธรรมดามีหลุมวางแก้วน้ำมีที่พักแขนด้านในไม่มีอะไรนะผมเป็นที่ใส่ของธรรมดานะผมในส่วนของด้านบนนี่ฮะ มีหลังคา panoramic glass roof นะผมมีม่านบังแดดนะผมอันนี้เจ้าของเดิมเขาติดฟิล์มเนี่ยน่าจะความเข้มประมาณ 80 นะถ้าสมมุติว่าปิดกระจกเนี่ยมันจะมืดมากนะผมคือที่เขาต้อง ติดที่มันเข้มขนาดนี้เพื่อกันความร้อนนะฮะคือโดยปกติแล้วเนี่ยอาจจะเป็นจุดด้อยเลยนะสำหรับหลังคาแก้วแบบนี้ถ้าขับในเมืองในกทมอย่างเงี้ยนะแดดร้อนๆตอนเที่ยงๆนะมันจะร้อนลงหัวนะผมถึงจะปิดผ้าม่านก็เหอะแต่ผ้าม่านมันก็บางมันไม่ได้หนานะผมมันก็จะร้อนมันจะมีไอระอุลงมานะผมอันนี้ก็คือปิดฟิล์มที่มันแบบเข้มๆเลยกันความร้อนนะครับผมประมาณนี้เป็นแบบไฟฟ้านะเปิดปิดไฟฟ้าแต่เปิดได้แค่ครึ่งท่อนแรกนะขึ้นท่อนหลังไม่สามารถเปิดได้นะครับผมแต่ว่าเป็นกระจกถึงแถว2เลยนะแล้วก็มีที่บังแดดนะฮะพร้อมไฟส่องแต่งหน้ามีที่ใส่แว่นตามีกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะผมอันนี้ก็เป็น option พื้นฐานอยู่แล้วนะผมประมาณนี้นะฮะสำหรับด้านหน้าของ Everest 3.2 ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้อย่าไปดูด้านหลังกันต่อครับ เรามาดูพื้นที่การนั่งโดยสารแถวที่3นะครับผมในส่วนของแถว3เนี่ยไม่เหมาะกับผู้ใหญ่อยู่แล้วนะฮะคือข้อดีของ Everest เนี่ยมันสะดวกสบายมันหรูหรามันไฮโซนะฮะเวลาเราพับเก็บเบาะนะก็คือแค่กดปุ่มนะพับเก็บแบบไฟฟ้า แต่ว่า ในพื้นที่นั่งโดยสารเนี่ยมันนั่งได้ค่อนข้างลำบากมากนะผมพนักพิงเนี่ยมันปรับไม่ได้แล้วเพราะว่ามันโดน fix เอาไว้นะครับผมในส่วนของระบบกลไกของเขานะแล้วก็พื้นที่การวางขาเนี่ยคือถ้าผมเลื่อนเบาะแถวที่2กลับมาที่เดิมนะผมจะไม่มีพื้นที่การวางขาเลยนะมันแคบมากๆจริงๆนะผมสำหรับพื้นที่แถวที่3ในการนั่งโดยสารเหมาะกับเด็กๆนะเด็กๆตัวเล็กๆเลยเด็กอนุบาลเด็กประถมศึกษาป.1 ป.2 อะไรเงี้ยคือจะนั่งได้นะผมแต่ถ้า ไม่อะไรมากนะเป็นที่วางของจะดีกว่านะครับผมมันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยเหมาะกับการนั่งเท่าไหร่นะประมาณนี้สำหรับแถวที่3อันนี้ก็บอกกล่าวกันนะมีช่องแอร์มีไฟให้นะแล้วก็มีปลั๊ก outlet ที่อยู่ทางด้านหลังนะครับผมก็เอาไว้เสียบชาร์จไฟนะประมาณนี้โอเควิธีการขึ้นลงก็ ไม่ค่อย friendly กับผู้ใช้งานนะคือเบาะเนี่ยมันเป็นการพับและ เดินหน้าดันเดินหน้าไปเหมือนรถตู้นะฮะพื้นที่การขึ้นลงมันจะแคบแคบมากจริงๆสำหรับเบาะแถว3เนี่ยไม่เหมาะสมกับการนั่งเลยนะฮะอันนี้ก็ขอติไว้นะผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปนั่งแถว2นะผมขอลงก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่แถว2ครับ พื้นที่การนั่งแถวที่2ไม่มีปัญหาอะไรนั่งสบายนะผมนั่งได้สบายมากๆพื้นที่ขามีให้เหลือเฟือพื้นที่ศีรษะมีให้ประมาณ1กำปั้นนะครับผมเบาะสามารถปรับพนักพิงได้แล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าเพื่อเพิ่มพื้นที่เบาะแถวที่3ได้นะครับผมถ้าคุณนั่ง3แถวนะแต่ถ้าไม่ได้นั่ง3แถวก็เลื่อนให้สุดแล้วก็ปรับพนักพิงให้สุดก็จะได้การนั่งแบบลักษณะนี้นะผมถือว่านั่งได้สบายเลยนะฮะมีที่พักแขนตรงกลางนี่ที่พักแขนตรงกลางอยู่ในระดับที่แบบกำลังดีเลยอะนั่งเดินทางโดยสารบอกเลยว่าสบายมากๆถ้านั่งในระดับนี้นะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะที่วางแก้วน้ำให้แต่ผมมีช่องแอร์ด้านหลังให้อยู่ทางด้านข้างทั้งสองฝั่งนะผมมีไฟส่องสว่างสามารถปิดได้นะปิดได้แต่ว่าตอนนี้ข้างหน้าเขาเปิดอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะผมถ้าเราขับเดินทางเนี่ยปิดประตูทุกบานนะแล้วก็ด้านหน้าเขาไม่ได้เปิดในส่วนของฟังก์ชันที่ว่าเปิดประตูแล้วไฟติดนะเราสามารถที่จะเปิดไฟแล้วปิดไฟตรงนี้ได้นะผมก็ปุ่มจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เวลาปรับแอร์นะผมโดยปกติแล้วรถ PPV เนี่ยมันจะอยู่ตรงเพดานใช่ไหม แต่ใน Everest เนี่ยมันไม่ได้เพราะว่ามันมีกระจกมันเป็นสลูป การปรับแอร์จะอยู่ด้านล่างนะผมจะเหมือนกับรถเก๋งเลยนะปรับแรงลมปรับทิศทางได้นะคือจะมี2ทิศทางก็คือเป่าจากด้านบนลงมาอย่างเดียวแล้วก็เป่าจากด้านล่างนะฮะตรงขาของเราเนี่ยเป่าออกมานะผมมันจะมีช่องแอร์อยู่นะผมก็สามารถที่จะเปิดทั้ง2ฝั่งนะทั้งด้านล่างด้านบนเลยได้สบายปรับอุณหภูมิปรับได้นะฮะปรับได้เร่งน้ำยาแอร์เปิดฮีเตอร์อะไรพวกนี้แล้วก็มี outlet ให้อีกหนึ่งตำแหน่งเพิ่มเข้ามานะผมคือปลั๊กเยอะมากเลยด้านหน้าก็มี outlet 2นะมี USB อีก2นะด้านหลังมี outlet 1 แล้วก็ปลั๊ก AC อีก1นะครับผมโหสบายจริงๆเลยคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแล้วก็พรมรองพื้นทั้งคันเนี่ยเข้ารูปนะ เป็นพรมรองพื้นแบบยางดูแลง่ายๆนะผมสภาพดีๆเลยทั้งคันเลย นะตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงฝากระโปรงด้านท้ายเลยนะผมคุณได้พรมรองพื้นแบบเข้ารูป 6D สะดวกสบายสุดๆแล้วก็สวยงามสุดๆไปเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้สำหรับภายในและภายนอกนะผมสภาพเบาะโดยรวมเนี่ยสวยมีแค่เบาะคนขับอย่างเดียวที่ต้องเปลี่ยนชิ้นหนังนะผมมันถลอกนิดหน่อยนะโอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมของ Everest คันนี้นะคันนี้รุ่นท็อปสุดนะฮะใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 3.2 ลิตร TDCI นะครับผมพละกำลังของเขาอยู่ที่ 200 แรงม้า แรงบิด 470 นิวตันเมตรนะฮะมาพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะครับผมยังไม่ใช้เกียร์กับ 7 สปีดอ่ะคือถ้าเกียร์ 10 สปีดเนี่ยมันจะเป็นปี 2017 ขึ้นไปนะครับผมหรือว่าที่เขามีรุ่นย่อยตัว 2.0 Bi Turbo ไอ้รุ่นนั้นนะครับผมแต่เนี่ยมันยังเป็น รุ่นเก่ารุ่นแรกของ Everest นะโฉมนี้นะของ Everest โฉมนี้นะปี 2015 นะครับผมนี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ดูแลง่ายทนทานนะครับผมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะดูแลรักษาง่ายแล้วก็เกียร์ค่อนข้างที่จะทนทานมากๆเป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับผมถัดมาในส่วนของโครงสร้างคันนี้เนี่ยโครงสร้างสวยเลยนะครับผมประวัติการเข้าศูนย์ก็มีนะคุณสามารถที่จะไปเช็คได้นะว่าเขามีซ่อมแซมอะไรบ้างนะผมมีเคลมอะไรบ้างนะคุณเช็คได้เลยนะผมเพราะว่าเขาเข้าศูนย์ตลอดนะแต่คันนี้สภาพโครงสร้างสวยเลยผมมั่นใจมากนะโครงสร้างเดิมนะฮะเม็ดอาร์คเดิมปากกา marker อยู่ในตำแหน่งเดิมไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะผมไม่มีนะฮะคานหน้าไม่เคยมีการเคลมเปลี่ยนนะครับผมไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักๆอ่ะเอาตรงนะผมคันนี้ได้ไปบอกเลยว่าโชคดีมาก โชคดีมากๆนะผมในราคา 859,000 บาทคุณได้การแต่งช่วงล่างไปเนี่ยก็ครึ่งแสนแล้วนะผมประมาณ เกือบ 60,000 บาทนะ60,000 บาทตีกลมๆแล้วกัน 60,000 กว่าบาทนะผมได้ภายในที่มีการอัปเกรดเครื่องเล่นให้มันเป็นระบบ Sync 3 รองรับ Apple CarPlay เหมือนรุ่นใหม่ๆนะผมคุณสามารถที่จะเสียบสาย USB ต่อโทรศัพท์ปุ๊บใช้ Android Auto ได้เลยหรือว่าใช้ Apple CarPlay ได้เลยสะดวกสบายมากมีแผนที่นำทางในตัวด้วยเป็นการอัปเกรดที่มีมูลค่านะครับผมไม่ใช่ว่าดุ่มๆไปที่ศูนย์แล้วก็ขออัปเกรดเป็น Sync 3 ได้ไหมมันไม่ได้นะฮะมันต้องจ่ายตังค์นะครับผมอ่ะประมาณนี้นี่คือในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าแล้วก็สภาพห้องเครื่องโดยรวมนะฮะถัดมาด้านข้างนะผม ด้านข้างของคันนี้สภาพสวยไม่แพ้กับห้องเครื่องเลยนะกระดูกงูเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมนะฮะขอบประตูเดิมๆสวยมากๆนะผมนี่นะฮะอยู่ในตำแหน่งเดิมทุกอย่างไม่มีการซ่อมแซมไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการดึงนะฮะตัวถังเนี่ยให้เป็นเหล็กถ้าสมมุติว่ามันมีการชนเขาจะใช้การดึงนะผมจะมีร่องรอยของการดึงเหล็กแบบยับๆให้มันตรงแบบเดิมเนี่ยมันก็จะมีรอยพับเนาะนี่คือของเดิมกรประตูบานพับประตูนะฮะเดิมทุกอย่าง เดิมทุกอย่างนะผมนี่ประตูบานหลังก็เช่นเดียวกันนะผมมันจะมีตัวปากฉลามเห็นไหม ปากฉลามของ Ford มันจะมีปากฉลามมันจะสังเกตได้ง่ายนะครับผมมันจะมีรอบบานเลยเนี่ยด้านบนก็มีเห็นไหม เป็นรอยปากฉลามนะถัดขึ้นมาอีกก็จะมีอีกนะฮะเนี่ยมันจะมีรอบบานเลยวิธีสังเกตก็สังเกตง่ายๆถ้าไอตัวปากฉลามมันหายไปอ่ะจะมีการซ่อมแซมมีการพ่นสีมีการพ่นเคลียร์อะไรพวกนี้นะฮะ คือมันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะตัวปากฉลามมันจะตื้นๆหน่อยนะครับผมอ่ะถัดมาด้านท้าย ด้านท้ายครับผม เปิดฝาท้ายขึ้นมานะ เปิดฝาท้ายขึ้นมานะ ทีนี้เราจะดูยังไงอ่ะ ก็ต้องดึงไอ้นี่ใช่ไหมดึงมาปุ๊บก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดี ก็จะเห็นแค่ตัวถังแวบๆแวมๆแบบนี้เนี่ยตัวถังเนี่ยเห็นนะนิดเดียวมองไม่ค่อยออก มองไม่ออกใครจะไปชนแรงอะไรขนาดนั้นนี่มันเกือบจะถึงเบาะอยู่แล้วนะถ้าชนแรงขนาดนี้เนี่ยฝาท้ายเปลี่ยนแน่นอนนะฮะบอกเลยว่าเปลี่ยนแน่นอนแต่คันนี้เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมนะทีนี้เราจะดูได้ไงว่ามันชนหนักชนเบาเมื่อกี้เราดูชนหนักไปแล้วไม่มีการชนหนักนะฮะเรามาดูด้านล่างก้มลงนะครับผมก้มลง ก้มลงดูกันชนนะครับผมมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมเนี่ยร่องตรงเนี้ย นะมันจะมีคานนะครับผมคานเห็นไหมคานกันชนด้านหลังเนี่ย คือจะไม่มีการเบี้ยวไม่มีการแบบซ่อมแซมนะครับผมตากล้องบอกกูลำบากเหลือเกินนะ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือของเดิมไม่มีการซ่อมแซมไม่มีการเปลี่ยนนะครับผมโครงสร้างเดิมนะตัวถังจากโรงงานเป็นยังไงตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมสภาพดีมากๆนะโอเคนะนี่คือ โครงสร้างทั้งหมดนะฮะสภาพโดยรวมเนี่ยสวยมากๆนะประมาณนี้สำหรับคันนี้เนี่ยก็จะบอกอีกทีแล้วว่าท่านใดที่หาเอเวอเรสต์อยู่นะผมคันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะผมเดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้าคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะเจ้าของเดิมเนี่ยคือเขาดูแลรถดีนะฮะภายในเนี่ยสภาพสวยนะผมมีพรมรองพื้นทั้งคันเลยนะผมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆใช้งานได้ดีนะและที่สำคัญนะคันนี้เนี่ยได้มีการอัปเกรดช่วงล่างทำให้มันดีขึ้นนะฮะแล้วก็สามารถปรับระดับได้ตามความชื่นชอบของแต่ละท่านด้วยนะผมไม่จำเป็นต้องตามแบบเจ้าของเดิมนะเจ้าของเดิมเขาอาจจะชอบแบบนุ่มๆหน่อยแต่ท่านอื่นอาจจะชอบแบบแข็งๆหน่อยก็สามารถปรับได้เพราะว่าในส่วนของโช้คนะฮะเขาเป็นโช้คที่สามารถปรับได้ถึง8ระดับเลยนะผมมี sub tank มีสปริงนะผมคือมันเป็นช่วงล่างที่ดีนะแล้วก็ในส่วนของจานเบรกก็มีการอัปเกรดขึ้นมานะผมเป็นแบบ high carbon นะทำให้เวลาเราเบรกเนี่ยจะรู้สึกมั่นใจขึ้นนะฮะแล้วก็เบรกอยู่มากขึ้นนั่นเองเพิ่มความปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะผมก็เป็นรถยนต์ครอบครัวที่ค่อนข้างคุ้มนะฮะในราคาเท่านี้แล้วได้ชุดแต่งแบบนี้อาจจะมองเผินๆเนี่ยดูเหมือนไม่ได้แต่งอะไรแต่ลึกๆแล้วมันแต่งมาและเป็นการแต่งที่ดีมากๆนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์เดิมนะฮะ 0901011019 หรือจะแวะมาชมคันจริงก่อนก็ได้ที่โชว์รูม54นิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะฮะสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ54นิวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com